Intro กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้กับผม MY KUB กันเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับแคมเฟอร์กันเช่นเคยนะครับ หรือผู้พิทักษ์สลับขั้ว โดยวันนี้ที่ผมจะมาพูดถึงก็คือ เอ่ออนิเมะเรื่องนี้ จะมีภาคสองหรือไม่ และใครคือนางเอกที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ มังงะไทยแปลถึงเล่มไหนและจบไหม และนิยาย ของไทยแปลถึงเล่มไหนนะครับ โดยเรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงเลยก็คือ นางเอกที่แท้จริงนะครับ โดยนางเอกที่แท้จริงในมังงะนะครับ คนที่เข้าวินนะครับก็คือ คุณชิซุกุซังโกะนะครับ นี่นะครับ คนนี้เลยประธานนักเรียนนะครับ แล้วก็คนที่ได้เข้าวินในนิยาย หรือว่าเป็นนางเอกตัวจริงในเรื่องผู้พิทักษ์สลับขั้วนะครับ เอ่อ ก็จะเป็น คุณ อากาเนะนะครับ อากาเนะมิชิมะนะครับผม นี่นะครับ คนที่ใส่แว่นนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่า ไทย แปลมังงะจบทั้งหมดทั้งหมดไหมก็ตอบเลยครับว่าหมดนะครับ เป็นมังงะไทยครับ เล่ม แคมเฟอร์จบที่เล่มสิบนะครับ เล่มนี้นะครับ โดยประธานก็จะเข้าวินในเรื่องนี้นะครับ นี่ครับ ฉบับจบนะครับ นี่ครับ ส่วนนิยายนะครับ ไทยแปลได้ถึงแปดเล่มนะครับ แต่ในทางญี่ปุ่นมีสิบห้าเล่มนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแปลต่อหรือไม่นะครับ แต่ก็ นั่นนะครับ ก็ ถือว่าก็ดีนะครับที่ยังมีมังงะแปลจนจบนะครับ ในเรื่องที่สองนะ ในเรื่องที่สองนะครับ เผื่อมีบางคนอยากรู้ว่าอนิเมะแคมเฟอร์หรือผู้พิทักษ์สลับขั้วเนี่ย จะมีภาคสองไหม ผมขอตอบเลยครับว่าไม่น่ามีแล้วนะครับ โดยที่ไม่น่ามีก็เพราะว่าที่ผมไปอ่านมาจากพันทิปหรือแหล่งหลายๆที่มีคนพูดคุยกันนะครับบอกว่า มังงะกับนิยายมันจบไม่เหมือนกันครับ แล้วอาจทำให้แบบ ผู้คนหรือว่าแฟนคลับหรือคนที่แบบเป็นกองอวยไม่น่าพอใจเนี่ยก็เลยไม่น่าทำอนิเมะซีซั่นสองต่อครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ อ่ามังงะนะครับ มังงะเล่มที่เจ็ดนะครับ โดยอนิเมะนะครับได้ทำทั้งหมดสิบสองตอน โดยตอนสุดท้ายนะครับจะอยู่ในเล่มนี้ครับ แล้วก็เหมือนจะจบไปเลยครับ เพราะว่าแบบเหมือนจบที่เล่มเจ็ดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่าทั้งเรสึรุและของเพื่อนเหมือนจะไปเที่ยวกันนะ เที่ยวเที่ยวไม่ก็ไปที่ไหนนะครับ ไปสวนสนุกแล้วก็ไปสวนน้ำครับ ไม่ก็ไปทะเลไปเที่ยวกันครับ แล้วก็ เจอกับซากุระนะครับคนสะกดจิต แล้วก็จบที่เล่มนี้ครับผม ที่เหลือก็อีกสามเล่มครับ เล่มแปด เล่มเก้านะครับ แล้วก็เล่มสิบนะครับ ที่ เป็นเล่มต่อหรือภาคต่อในฉบับมังงะนั่นเองนะครับผม แล้วก็เผื่อบางคนจะรู้นะครับว่าถ้าเราอยากได้มังงะเรื่องนี้นะครับ เราสามารถหาได้ไหม ผมตอบได้ว่าหาได้นะครับ แต่อาจจะได้ในเล่มที่แพง หรือว่าอาจจะเป็นสภาพมือสองนะครับ ไม่ก็เป็นสภาพเช่านะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ เก่ามากนะครับ จากเล่มสิบล่าสุดนะครับ ก็เป็นเวลาประมาณ เกือบประมาณ เก้าปีสิบปีได้นะครับผม โอเค ยังไงผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time จาก MY KUB ครับผม